ถ้าเกิดทำคลิปนี้ทุกวันเลยไหม
เรือแบบตังข้าว
นะ กูว่าคนก็เริ่มดูน้อยลงน้อยลง สวัสดีครับผมวันนี้เรา
เฮ้ยอาสุนี
มี
เอาแนวนักร้อง
เฮ้ย
เฮ้ยอาสุนี
มี
เอาแนวนักร้อง
เฮ้ย อะไร
แปลไงแปลให้คนใบ้ไง
อ๋อ
อ๋อเสี่ยว
มา
อ้าววันนี้ครับผมบอกมีเกมมาเล่นโอ้โหร้อนมากตรงนี้หัว
ไม่ใช่ มึงก็พูด
มึงพูดเขาแปลตามมึงไม่ได้แปลตามเขา
ไปสิ
วันนี้คือแบบหัวแบบถึกจัดๆอ่ะแล้วหนวดก็หลอมแหลมหลอมแหลมเหมือนปลาช็อกเกอร์
มึงพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้คำแรก เดี๋ยวคำแรกพูดว่าอะไร
หัวเธอ
หัวถึกจัดๆ
หัวเธอ เป็นปลาซ็อกเกอร์ด้วย
หนวดหลอมแหลมเหมือนปลาช็อกเกอร์อ้าวนี่คือรายการครัวไรล่าป้องปับอ้าว
ปงปังปังป้อ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บแป๊บ สร้างหรือขวาซ้ายหรือขวา
ขวา ช้างหรือชูอยู่ไหนซ้ายหรือซ้ายหรือขวาซ้าย
เอาในหนังมันสร้างอ่ะ
ช้างกูอยู่ไหน
อ้าววันนี้ไม่ได้ไปทำอาหารแต่ว่าจะมาแข่งกินอาหารกันแต่กติกาง่ายๆคือกินไงก็ได้ให้น้ำหนักเพิ่มเยอะที่สุดก่อนเราจะกินเราไปชั่งน้ำหนักก่อนว่าเราน้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็ไปกินมีเวลาให้คนละ5นาทีกินยังไงก็ได้5นาทีเนี้ยมาชั่งอีกทีนึงน้ำหนักเพิ่มเท่าไหร่มาวัดกันจากน้ำหนักคงเดิมของตัวเองแล้วถ้าใครน้ำหนักเยอะสุดเอาตังค์ไปกินของไม่เล่นกันสัก 2,000 บาท
เฮ้ย ไอ้เหี้ยอิ่มด้วยได้ตังค์ด้วยไอ้เหี้ย
ยอดยอดไอ้นี่ดูร้านเงินนะดูดีใจเป็นพิเศษ
คุณทำไมยืนท่าเนี่ยทำไมยืนท่าเนี่ย
อยากมีเงินจักร้อยร้อยล้าน อยากมีบ้านจักร้อยร้อยหลัง
ไปกิโลเลย
โอเคพร้อมแล้วไปชั่งกิโลกัน โอเคครับนี่คืออาหารทั้งหมดที่เรามีนะมีหลายอย่างมากพิซซ่าเค้กกล้วยหอมบอกเลยว่าแต่ละอย่างเนี่ยบนโต๊ะนี่คำนวณได้ประมาณแสนกว่าแคลอรี่
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
เท่าไหร่แคลอรี่
สมอนนะรู้หมื่นนิดๆไอ้เหี้ย
หมื่นนิด
เรากันเถอะ
จะเอามาเอาแคลอรี่อะไรอะ
เอาเลยไหม
อ้าวกติกานะครับผมอย่าลืมนะเอาแจกช้อนหน่อยช้อนก่อน
เขาจับเวลาแล้วเขาจับเวลาอยู่ไหน
จับเวลาอยู่ไหน
มีคนจับเวลาแล้ว
5 นาทีเท่านั้นนะครับ5 นาทีในการกินเท่านั้นหมด5 นาทีทุกคนหยุดแล้วไปชั่งน้ำหนักกันว่าจะได้น้ำหนักเท่าไหร่ถ้าใครเยอะสุดเงิน 2,000 บาทจะเป็นของท่านทันทีเอาไป
เยอะที่สุดใช่ไหม
เยอะที่สุดอ้าวโอเคพร้อมไหม
พร้อมมาก
ครับพร้อมแล้วกรรมการครับผมเตรียมจับเวลา
3 2 1จับเวลาครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันไม่เล้าใจเลย
ไม่มีความกระตือรือร้น
ไม่เล้าใจเลย
ข้าวเหนียวหมูปิ้งเนี่ยแคลอรี่เยอะ
โคตรดี
รู้จักอ่ะ กินเยอะกูบอกเลยว่าอาจจะอึกได้เพราะว่าติดคอ
หมูปิ้งให้หน่อย
ไอ้เหี้ย กูว่านะเว้ยแป้งเพิ่มน้ำหนักดีสุดเว้ย
อืม
เยอะ
ผ่านไปแล้ว1 นาที
ทุกคนครับตอนนี้ทุกเมนูบอกเลยว่าอร่อยมากอร่อยมากทีนี้นะ
แห้งแห้ง
1 นาทีแล้ว
ยังไงนะไอ้ทุกอย่างเลยว่า
กูจะแดกไม่ได้หน่อยเดียวหลับแล้วกันขนมปังมันเคี้ยวยากว่ะ
มันขาไอ้เหี้ย
ต้มแซ่บ
ลงแป๊บ
โอ้
ไม่ต้องปัก
เติมน้ำเลยเติมน้ำ
น้ำ
2 นาทีแล้วครับ
เราไม่สั่งหิวเปล่าหิวข้าวเปล่า
กินเลยค่ะพี่
เอ้ยนั่งหิววะ
2 นาทีอะ
2 นาทีแล้ว
อ๋อนี่ก็แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย3 นาทีแล้ว
เหมือนกินได้หน่อยเดียวเอง
หน่อยเดียวเองอ่ะ ไอ้ขึ้น2 ขีดยังมั้ง
เพิ่มเวลาเป็น10 นาทีไหม
เออเอาไหม สัก8ไหม
เออเดินหน่อยไหม
เพิ่ม8 นาที
แล้วแต่
เจ้าของกูจะอิ่มอ่ะ
มาดูครับบอกเลยว่า ดูกันยาวๆดูกันยาวๆว่าตอนนี้ผมมีความสุขขนาดไหนผมมีน้ำแดงที่มีคนมาเสิร์ฟ อารมณ์เหมือนเป็นพระสงฆ์
ไอ้นี่แหละที่กูชอบกินอ่ะไก่อูได้
เนี่ย กูเนี่ยไม่เหมาะกับการไปกินบุฟเฟ่ต์มันแน่นแน่นแน่นเร็วอ่ะ
เมื่อตอนเช้าอ่ะถ้าร่างกายคนเราอ่ะไม่เคยผ่านอะไรมาก่อนร่างกายจะรับได้น้อยมาก
นี่เหรอคือ
เหมือนเนี่ย
มันกระเพาะมันยังไม่ยืดเหรอ
ใช่กระเพาะมันยังไม่ยืด
แต่ผ่านมานะ
ฮะ
ผ่านหน้าบ้านมึงกูก็ผ่านมา
เออผ่านมา
เมื่อกี้กูผ่าน เฮ้ยมึงก็ขึ้นง่ายเลยขึ้นง่ายอย่างไว้สัตว์
เขาเกิดทำคลิปนี้ทุกวันเลยไหม
แบบข้าว
นะว่าคนก็เริ่มดูน้อยลงก็ลง คนเขาไม่บอกว่าเออเรื่องของพวกมึงเถอะ
แดกไม่เหรอ
เดี๋ยวไปเลย
เหี้ยพอเล่นกินแล้วแม่งจุกอ่ะจุกถ้าสองข้างนี่เรียกแกะ ส่งผมเหรอ
โอ๊ยปวดท้อง
จะไม่ชนเขา
จะทำแรงปวดท้อง
เราจะ
มันจุกมันจุก
เหลืออีก1 นาทีครับผมโอ้ยเว้ย
กินไปเลยกินไปเลย
เออไป10 นาที10 นาที
2 นาที2 นาที
กำลังหากำลังหา
เหี้ยยังไม่อิ่มเลยสัตว์
น้ำแดงน้ำแดง
ของหวานแล้วเหรอ
เฮ้ยไอ้มึงเอาถังนี้มาเลยของข้าวกูยัดไม่เข้าแล้วกูตกของหวานแล้วไอ้เหี้ยกูอย่างนี้แล้วนะไม่รู้ว่ากูเอาอาจจะเอาเพิ่มที่น้ำก็ได้กูอะ
เออกินด้วยเฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวแกเดี๋ยวเฮ้ย
เหลือ1 นาทีครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเลยเอาเลย
ของหวานแล้ว
ต่อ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 
อิ่มแล้วขี้เกียจพูดเนี่ยไอ้สัส
เฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวแกเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอาเลยเอาเลยต่อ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  เฮ้ยเอาหัวเลยเหรอรู้เลยก็ได้หมดเลย
คอเลย
เฮ้ยเหี้ยกูจะอ้วกเหรอแค่นึง
30 วิสุดท้าย
เฮ้ย
เหี้ยแดกน้ำ
น้ำไปน้ำด้วยเขาดาว
2,000ไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้
เริ่มนิ่งแล้วกูอัดข้าวเหนียว
จุกเลยทีเดียว
โถ่เอ้ยเอาก็ได้ไว้
เอา
เอาแล้วนะกูเอาแล้ว
น้ำ
5 4 3 2 1วางครับวางครับวางครับ
ยกมือขึ้นครับยกมือขึ้น ครับ มะม่วง
วันนี้เป็นไงโอ๊ต
ฮะอิ่มมากอิ่มโคตรอิ่มเกินไปแต่
กูว่ามะม่วงกูช็อตสุดท้ายอ่ะกูชนะ
เฮ้ยแต่กูว่าข้าวเหนียวอ่ะ
ครึ่งลูก
ข้าวเหนียวมันน่าจะเพิ่มนะ
แล้วเมื่อกี้กูหวดน้ำไปปักใหญ่เลยนะ เป็นไงวัน นิ่งฮะ
เหมือแล้วเหมือร้อย
มองหาบุหรี่แล้วอ่ะ
ได้บุหรี่แล้วตัวหลับเลย
หาบุหรี่สูบเลยไอ้เหี้ย
บิ๊กว่าไง
อิ่มดี
อิ่มดี
โอ้เมื่อกี้ลอกข้าวไปจานคนอื่นอาจจะดูแบบกินแบบไม่เรียบร้อยอ่ะไอ้นี่หนึ่งจานของมันอะบักบักบักเลย
แบบรับประทานจริงจังแบบรับประทานจริงจัง
สุภาพซะด้วยสุภาพซะด้วย บ้องไง
ป้องของมึงหมดเลยไม่ได้ครึ่งอัน
เป็นแป้งใช่ แป้งพิซซ่า2 อันแล้วก็ไก่ทอดคอไก่ทอดแล้วก็ตูดไก่ทอดหมูปิ้ง3 ไม้
ไงทุกคน
ก็ขอผลิตด้วย
อิ่มเยอะจังหวะนี้ก่อนที่มันจะมีน้ำย่อยออกมาย่อย
เฮ้ยช่างดีกว่าช่างดีกว่าช่างดีกว่า
โอเคผมอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปชั่งน้ำหนักกันผลแพ้ชนะอยู่นี่นะ โอเคนะเอางี้เราชั่งไปก่อนเราห้ามดูให้เด็กเขาจดไป
แล้วมา
แล้วค่อยเฉลยตอนสุดท้าย
โอเค
ให้เขามาบอกอีกทีว่าใครชนะเลย
โอเคไปดูกัน โอเคครับอุ้ยพูดจะอ้วกว่ะ พูดเยอะจะอ้วก
ไม่จริงๆแล้วเรากินได้เยอะกว่านี้เว้ยแต่ว่าพอมันเป็นการรีบกินอ่ะมันกินได้น้อย
ลงไปหนักเกิน
โอเคช่างก่อนแล้วกันคนห้ามมองนะ ดูพร้อมกันนะ ขึ้นช่าง
ไม่มองไม่มองไม่มอง
ไม่มองนะมึงอย่ามองนะโอเคจดครับ
เฮ้ยมันกดที่ไหนนี่มันกดแล้วเนี่ย
จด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 นะครับจดนะครับโอเคกับพี่ไปแล้วเรียบร้อยครับโอเค
แล้วมองไหมล่ะมองไหมล่ะ
เออว่ะ
โอเคนะ
ไม่แต่กูไม่รู้ของตัวเองไง
คนต้นไป
ต่อไป โอ้ยคนที่เหม่อลอยมาเลยเฮ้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 ย
โอ้โห เห็นไหมล่ะมันมีน้องผู้หญิงอยู่
มันน้องมันก้มอยู่ไม่เป็นไรหรอกไป
ยัง
ได้ยังครับ
อ่ะ
โอเคครับ
มา
เอาเลยนะเอาเลยนะ
ช่างต้องเข้าแล้วล่ะ
เฮ้ยแต่อันนี้นะตอนช่างอยู่ห้ามเอามือกดไหลจริงนะมันหนักขึ้น ห้าม
เออว่ะมันกูอยากรู้มันจะหนักจริง
โอเค
โอเคได้ยัง
ได้แล้วมั้ง
โอเคครับ
คนต่อไปไป พิกกี้คนต่อไปคือพิกกี้นะฮะมึงดูไม่ค่อย
ขึ้นอยู่
มึงกินข้าวจริงไหมเนี่ยเมื่อกี้นะ
โอเค
เห็นใส่หมวกไว้ป่ะ
ปกป้องตัวเต็งของทีมเว้ย
เดี๋ยว
ขี้ เร็วไอ้อุ้ย
ไปทำแล้วเอา
ไอ้อุ้กันไอ้อุ้กันไอ้อุ้กัน
ขี้มา
มึงห้ามขี้นะถ้าเกิดขี้ไปน้ำหนักหาย ห้ามขี้นะ
ยาวเลย ยืนยาวเลย
เอมี่พี่โป๊แหละ มึงยังไม่ใส่ให้กูเหรอ ใส่ให้กูเฮ้ยกูขี้กูปวดขี้อ่ะ
แย่ขี้เอาเลย
หนาวหนาวเลย
ถ้าเบรกเมื่อกี้เต็มไทย
กูไม่เล่นอ่ะกูปวดขี้กูขยับเยอะไม่ได้
เล่นขนาดไหนกูถอดเองก็ได้วะเฮีย
ใช่
นะ เพิ่มมาน้ำหนักกูเพิ่มมา
เฮ้ยอย่าถึงถามดิ
ลุ้น
โอเค
โอเคผมได้ชั่งน้ำหนักมาแล้วฝั่งกรรมการนี่สามารถหาคนมาแล้วเราจะบอกในการหาที่โหลกเลยนะจะได้รู้เลยว่าไม่ได้แน่นอนในคนนี้
คัดคนออกก่อน
แล้วก็ไปเหลือ2คนที่มาดวลกันว่าจะได้หรือเปล่า อยากดูเลย
Dina dina rika suku
อ้าวเอมี่เข้ามาโอเคเอมี่หาผู้โหลก่อนครับตัดออกไปเลยเอาแบบตื่นเต้นนะ
เฮ้ยพี่บิ๊กแอบมอง
เฮ้ย
แอบมองแอบมอง
ไม่หมายถึงแอบมองอะไรแอบมองหนู
แอบมองร่องนมแอบมองร่องนมเขา
แอบมองร่องเนินมาทุมฐานของเขา
อะไรไหมคะโอ้ยเหี้ยโคตรเก่า
คนที่ได้ที่6คนสุดท้ายน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาเป็น 0.4 กิโล
โอ้ย
น้อยอ่ะแดกน้อยเลย
ไอ้บิ๊กแหละไอ้บิ๊กแหละไอ้บิ๊กแหละ
ไอ้บิ๊กไอ้เหี้ย
มา
ตัวแค่นี้ไอ้เหี้ย
คนที่ได้ที่โลโคตรกากแบบโคตรกากแบบกากสุดๆ
โคตรกาก
ไม่ต้องย้ำไอ้เหี้ย
คนชลบุรี
พี่อู๊ดค่ะ
เลยดอกนั้นหน่อยเลยดอกนั้นไป
เลยดอกนั้นหายไปหมดเลยโลนึงเลยนะที่เลยไป
โอ้แสดงว่าโอ๊ตไม่ได้ไม่มีสิทธิ์
ไปแล้ว
ไม่มีสิทธิ์ได้2,000แล้วนะครับ
2,000แล้วครับ
คนที่5น้ำหนักเพิ่มมา 0.5 กิโล
เฮ้ยยังต่างนิดเดียวเองเหรอวะ
ไอ้บิ๊กแหละไอ้บิ๊กแหละ
ไอ้บิ๊กแหละ
คือกากไม่แพ้กัน แต่ว่ากากมีระดับขึ้นมาหน่อย
กากมีระดับ
คนที่ได้ที่5ได้แก่ พี่อาร์มค่ะ
ไอ้เหี้ยกากมีระดับ
เฮ้ยเหี้ยกูก็อิ่มอยู่นะ
เฮ้ยกากไอ้เหี้ย
กากมีระดับต่อไปขึ้นมา 0.6 กิโล
เฮ้ย 0.4 0.5 0.6 นะเว้ย
ไอ้บิ๊กแหละบิ๊กแหละบิ๊ก
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กจะบอกได้ไอ้สัตว์
คนที่ได้ที่4คือพี่มีนค่ะ
เอาเว้ยไอ้บิ๊กมึงมาได้ไงเนี่ย
เฮ้ยบิ๊ก
ไอ้บิ๊กมึงไต่เต้ามาได้ไง
เนี่ยจานใหญ่ขนาด
เราทานจริงจังไง
เอาสามคนยืนเรียงกัน
อะไรวะ
คนที่3นะคะน้ำหนักเพิ่มขึ้น 0.8 กิโล
เฮ้ย
คนที่ได้ที่3นะคะพี่บิ๊กค่ะ
ไป
เอาแล้ว
ได้แค่นี้แหละมึง
เฮ้ยเขาอุตส่าห์รับประทานจริงจัง
น่ากินเป็นกิจลักษณะ
รับประทานจริงจังประกาศที่1ใช่ไหม
ที่หนึ่งเลย
ที่หนึ่งเลยตอนนี้
เต้นขอเสียงซาวด้วย
ก็ต้องเป็นกู
ตึมตึมตึมพี่ตึมตึม
มึงเป็น
เดี๋ยวเสียงซาวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ตึม
เหมือนใครเดินแรงอ่ะ
คนที่ได้ที่1ผู้ที่เก่งที่สุดในการกินของโอฮาน่าได้แก่
ปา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 
ได้แก่ พี่ซาบอนพี่ซาบอนพี่ซาบอนค่ะ
มึงดีใจขนาดนี้เลยเหรอ
พี่ซาบอนขึ้นมา 1.4 กิโล พี่ป้องขึ้นมา 1 กิโล
โอ้ย1 กิโลเยอะนะ
1.4 ทำได้ไงวะ
ทุกอย่างไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
โอ้เกินไปเจ้า
เฮ้ยหนักขี้ตาเปล่า
หนักขี้ตาขี้หูอ่ะขี้หูวะเนี่ย
ขี้ตาขี้หูขี้มูก
ครับก็ซาบอนรับเงินรางวัลไปเลย
2,000 บาท
2,000 จานฮะ
จาน
กับ 0.2 บาท
2,000 บาทให้จริงให้จริงให้จริง ยอดยอดอ้าวสนุกดีเหมือนกันเกมอย่างนี้ถ้าเกิดว่างๆนะลองชวนเอาอาม่าอากงมาเล่น
มึงให้เขาเป็นโรคเพิ่มเหรอ
ชวนญาติๆเดี๋ยวผู้ใหญ่เหงาเหงาก็ชวนมาอ้าวโอเคเลยทั้งหมดทั้งมวลคลิปตอนนี้ครับผมสนุกดีถ้าเกิดชอบกดไลค์กำลังใจให้พวกเราหน่อยกดแชร์กด subscribe โอน่าด้วยครับผมเสื้อสวยโอน่าช็อปยังมีอีกเป็นเยอะมากแค่จะมาสานกันแล้วก็ทำเป็นผ้า
ที่นอน
ตอนนี้ถ้ามาวางเรียงกันที่คุมราชมังเลยแล้ว
คุมราชมังเลยแล้ว สติ๊กเกอร์ไลน์ไปหาซื้อได้ที่ LINE Store พิมพ์ว่าโอฮาน่าเข้าไปเลย
ครับผม
ตอนนี้โอฮาน่าขอ
ลาไปก่อน
เพราะลามาก่อน
ไม่เหนือกว่าม้ายังมีลาไงเพราะลาไปก่อน
ไม่ต้องควบไม่ต้องลิ้นไม่ต้องไอ้ที่ลารอลิง
ก็ลิง ลาอยู่ในเรือ อะไรจะบอกว่ารอลิงอยู่บนรอเรือ ลาอยู่ในเรือ
ลิงอยู่ในเรือ
ฉีกฉีกดีกว่า
เดี๋ยวเราสวัสดีครับ
เธอมองใครต่อใครก็ดีกว่าฉันไปซะทุกอย่างเขากับฉันมันคนละทางเธอจะเลือกใคร เขายังหนาวฉันแห้งแล้งเขามีแรงแต่ฉันกล่าวเหนือ